จะเป็นการส่องใจใครคนหนึ่งนะ สำหรับคนที่มี คนที่ถามถึงแล้วกันนะคะ คุณไม่ว่าคุณจะถามถึงเพื่อนถามถึงใครก็ได้นะคะ คนที่คุณรู้จักหรืออะไรเงี้ย คุณอาจจะมีเพื่อนนะคะ แล้วแบบเห็นเพื่อนเขาทำงานหนักนะคุณก็เลยอยากถาม หัวข้อนี้เล่นกันสนุกๆนะคะ จะถามเขาว่า เหนื่อยไหมสิ่งที่เธอทำอยู่นะคะ มาดูกันว่าเพื่อนของคุณเนี่ยเขาทำงานเหนื่อยจริงหรือเปล่านะคะ หรือว่าเป็นแค่นะคะเหนื่อยไหมสิ่งที่เธอทำอาจจะเป็นหลาย ๆ เรื่องที่คุณไปรับรู้ได้เขาอาจจะมีปัญหาด้านการงานเขาอาจจะมีปัญหากับครอบครัวเขาอาจจะมีปัญหาชีวิตรักหรืออะไรก็แล้วแต่นะคุณอาจจะเป็นคนนอกนะคะ เป็นในกรณีคนนอกแล้วกันนะคุณเป็นคนนอกแล้วกันนะ เขาเรียกว่าสมมุติฐานว่าคุณเป็นคนนอกเนาะเหนื่อยไหมหรือคุณจะมาถามถึงแฟนคุณก็ได้นะไม่มีปัญหา สิ่งที่เธอทำอยู่ นะคะ เป็น pick a card เหมือนเดิม เนาะวันนี้ก็จะมึนๆนะคะคน ยังเหมือนสมองไม่แล่นนะคะ เพราะว่า <laughs> เมื่อวานบอกว่าจะสวดมนต์หลังจากทำคลิปก็ไม่ได้สวดนะคะ หลังทำคลิปโค้ดเสร็จแล้วก็ไม่ได้สวดนะคะ คราวนี้เรามาดูนะคะว่าวันนี้ เราจะอ่านไพ่ได้แบบในหัวข้อไหม โค้ชไม่เคยทำเลยนะหัวข้อประมาณนี้ อ่ะเรามาดูนะคะว่า เราจะสามารถ ทายใจ ใครคนนั้นของเราได้ถูกได้แม่นไหมนะ ก็ถ้าเกิดไม่ตรงนะคะ หรือตรงเป็นบางส่วนไม่เป็นไรนะคะ เป็นเรื่องปกตินะ ถือว่าคุณฟังนิทานนะคะ ไม่ต้องไปอินไปซีเรียสไปนอยอะไรมากนะคะ ก็ นะคะเรามาเล่นกันสนุกสนุกขำๆเนาะ เนาะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ วันนี้ลูกสาวเรียนออนไลน์นะคะ เย็นๆนี่คงเลิกเรียนแล้วล่ะ4 โมงกว่า เขาพักกินข้าว น่าจะไปกินข้าวทำอะไรกันนั่นแหละ นะคะก็ เขาดูแลตัวเองได้ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีทั้งหมด3กองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ3ไพ่นะอ่ะไพ่ที่1นะคะไพ่ที่2 Third Eye Everyday นะคะ แล้วก็ White Tarot นะคะ เลือกกองที่คุณชอบที่สุดนะคะทำสมาธิหรือนึกถึงหน้าใครคนนั้นที่คุณจะถามถึงนะคะส่งจิตส่งใจมาที่ไพ่นะคะ พร้อมแล้วไปกัน พร้อมแล้วไปกัน มาดูกันนะคะ พายที่หนึ่งมาดูกัน ไปเมื่อกี้โค้ชไป เอ้ย หมอไปขอพรหลวงพ่อมา ต่อไปก็เหลือองค์พระพิฆเนศนะคะ ศาลหลักเมืองไปแล้วนะคะ หลวงพ่อไปแล้ว แล้วก็เหลือใส่บาตรกับถวายสังฆทาน แล้วก็องค์หลวงพ่อพระพิฆเนศนะคะ ซึ่งโค้ชบูชาอยู่นะคะ เดี๋ยวจะมาให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดู